สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับบทเรียนในคลิปนี้นั้นนะครับก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับการเขียนกราฟของจำนวนเชิงซ้อนในระนาบเชิงซ้อนครับและตลอดจนนะครับเกี่ยวกับการศึกษาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนครับโดยบทเรียนในคลิปนี้ก็มีวัตถุประสงค์ดังนี้ครับ หนึ่ง นักเรียนสามารถเขียนกราฟของจำนวนเชิงซ้อนในระนาบเชิงซ้อนได้ครับ สอง นักเรียนสามารถหาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนได้ครับ และ สาม นะครับ นักเรียนสามารถใช้สมบัติของค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนในการแก้ปัญหาได้ครับ สำหรับบทเรียนในคลิปนี้จะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามชมกันได้เลยครับ สำหรับในหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาพิจารณาเกี่ยวกับกราฟของจำนวนเชิงซ้อนกันนะครับนักเรียน โดยมีแนวคิดดังนี้นะครับ จำนวนเชิงซ้อนในรูปคู่อันดับ เอ บี หรือในรูป a บวก บี ไอ โดยที่ a เป็นส่วนจริงและ b เป็นส่วนจินตภาพนะครับอาจเขียนแทนด้วยจุดในระนาบได้นะครับ เช่นเดียวกับการแทนคู่อันดับในความสัมพันธ์ใดๆนะครับ ด้วยจุดในระนาบในระบบพิกัดฉากนะครับ เราจะเรียกแกน x ว่าแกนจริงนะครับนักเรียน และนะครับเรียกแกน y ว่าแกนจินตภาพ และเราจะเรียกระนาบนี้ว่านะครับระนาบเชิงซ้อนนะครับ ซึ่งนะครับแสดงได้ดังภาพนี้นะครับ ภาพนี้นะครับก็เป็นภาพของระนาบเชิงซ้อนนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยแกนจริงนะครับ แล้วก็แกนจินตภาพนะครับ ซึ่งนักเรียนสังเกตได้ไหมครับว่าระนาบนี้นะครับก็คือระนาบนะครับในระบบพิกัดฉากก็เช่นเดียวกันกับในเรื่องของจำนวนจริงนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับจำนวนเชิงซ้อนสามบวกสอง ไอ นะครับ สามารถที่จะแทนได้ด้วยจุด สาม สอง หรือแทนได้ด้วยเวกเตอร์นะครับที่มีจุดนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็มีจุด สาม สอง เป็นจุดสิ้นสุดดังรูปครับ ดังภาพนี้นะครับ เราจะแทนจำนวนเชิงซ้อนสามบวกสอง ไอ นะครับ ด้วยจุด สาม สอง นะครับ หรือนะครับสามารถนะครับแทนได้ด้วยเวกเตอร์นะครับที่มีจุดเริ่มต้นนะครับที่จุด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็มีจุดสิ้นสุดอยู่ที่จุด สาม สอง นะครับ สำหรับจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ลบสาม สอง ไอ สี่บวกสาม ไอ สี่ลบ i ลบสองบวกสาม ไอ ลบหนึ่ง ลบสาม ไอ นะครับ สามารถแทนได้ด้วยจุดนะครับ ดังแสดงได้ในระนาบนี้นะครับ หรือสามารถนะครับแทนได้ด้วยเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็มีจุดสิ้นสุดนะครับ ดังที่แสดงในระนาบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับจำนวนเชิงซ้อนลบสามนะครับ เราก็สามารถที่จะแทนได้ด้วยเวกเตอร์นะครับ ที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็มีจุดสิ้นสุดอยู่ที่จุดลบสาม ศูนย์ นะครับ หรือจำนวนเชิงซ้อน สอง ไอ นะครับ สามารถแทนได้ด้วยเวกเตอร์นะครับ ที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็มีจุดสิ้นสุดอยู่ที่จุด ศูนย์ สอง นั่นเองนะครับ สำหรับจำนวนเชิงซ้อนอื่นๆที่เหลือนะครับ ก็สามารถแสดงได้ดังเวกเตอร์ในระนาบเชิงซ้อนนี้นะครับ สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับ เราจะมากล่าวถึงเกี่ยวกับค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนครับสำหรับค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนก็นิยามได้ดังบทนิยามต่อไปนี้ครับ บทนิยาม เจ็ด ครับ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi คือจำนวนจริง square root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง นั่นคือนะครับ เราก็จะใช้นะครับสัญลักษณ์นี้นะครับแทนค่าสมบูรณ์นะครับ จะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ a บวก bi นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองครับ จากบทนิยามนะครับ เราจะเห็นได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ a บวก bi นะครับ ก็คือระยะทางระหว่างจุดศูนย์ศูนย์และจุด เอ บี นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ สามบวก สอง ไอ นะครับ ก็เขียนแทนด้วยนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root สาม ยกกำลังสองบวก สอง ยกกำลังสองครับ ก็มีค่าเท่ากับ square root สิบสาม นะครับ ค่าสมบูรณ์ของลบ สาม ไอ นะครับ ก็คือนะครับ มีค่าเท่ากับ square root ศูนย์ ยกกำลังสองบวกลบ สาม ทั้งหมดยกกำลังสองครับ คิดเลขออกมาก็มีค่าเท่ากับ สาม นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ค่าสมบูรณ์ของลบสี่นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ square root นะครับ ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองบวกศูนย์ยกกำลังสองคิดเลขออกมาก็มีค่าเท่ากับสี่นะครับ ค่าสมบูรณ์ของเศษหนึ่งส่วนสองลบ square root สาม ไอ ส่วนสองนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ square root เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองบวกลบ square root สามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองครับ คิดเลขออกมานะครับ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็อยากให้นักเรียนสังเกตว่านะครับ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ก็จะเป็นจำนวนจริงทั้งหมดนะครับ และถ้าเกิดว่าจำนวนเชิงซ้อนตัวนั้นเป็นจำนวนจริงนะครับ เราก็จะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนตัวดังกล่าวนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของจำนวนจริงนะครับ จากการที่นักเรียนได้ทราบนะครับ เกี่ยวกับนิยามของค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนไปแล้วนะครับ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ก็จะมีสมบัตินะครับ ที่จะช่วยให้นักเรียนนะครับ ได้หาค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังทฤษฎีบทต่อไปนี้นะครับ ทฤษฎีบท สี่ ให้ z แซด หนึ่ง และ แซด สอง เป็นจำนวนเชิงซ้อน จะได้ว่านะครับ หนึ่ง ค่าสมบูรณ์ของ z ทั้งหมดยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ z คูณสังยุคของ z สอง ค่าสมบูรณ์ของ z มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ z และมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของสังยุคของ z ครับ สาม ค่าสมบูรณ์ของเศษหนึ่งส่วน z ก็มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนค่าสมบูรณ์ของ z เมื่อ z ไม่เท่ากับศูนย์ครับ สี่ ค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณ แซด สอง มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ห้า ค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวกค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ครับ และ หก นะครับ ค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง ลบ แซด สอง มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับค่าสมบูรณ์ของค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง ลบค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ครับ ในที่นี้นะครับเราก็จะพิสูจน์เฉพาะข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สี่ และข้อ ห้า นะครับ พิสูจน์ให้ z แซด หนึ่ง และ แซด สอง เป็นจำนวนเชิงซ้อน โดยที่ z เท่ากับ a บวก bi เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เราจะพิสูจน์ว่าค่าสมบูรณ์ของ z ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ z คูณสังยุคของ z ครับ จากสิ่งที่เรากำหนดให้นะครับ ก็จะได้ว่านะครับ z คูณสังยุคของ z ก็จะมีค่าเท่ากับ a บวก bi คูณกับ a ลบ bi นะครับ ซึ่งจัดรูปออกมานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองครับ ซึ่งสามารถที่จะเขียนได้เป็นนะครับ square root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ z ทั้งหมดยกกำลังสองครับ ข้อที่สองนะครับ เราจะพิสูจน์ว่าค่าสมบูรณ์ของ z มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ z แล้วก็มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของสังยุคของ z นะครับ จากสิ่งที่กำหนดให้นะครับ เราจะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของลบ z ก็จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ a ลบ bi นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root ลบ a ทั้งหมดยกกำลังสองบวกลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ square root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ z นะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ก็จะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของสังยุคของ z นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root a ยกกำลังสองบวกลบ b ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ square root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ z นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ z มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ z และมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของสังยุคของ z ครับ ข้อสี่นะครับเราจะพิสูจน์ว่าค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณ แซด สอง มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ครับ ให้นักเรียนพิจารณานะครับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณ แซด สอง ทั้งหมดยกกำลังสองครับก็จะมีค่าเท่ากับ แซด หนึ่ง คูณ แซด สอง คูณกับสังยุคของ แซด หนึ่ง คูณ แซด สอง นะครับอันนี้ก็จะมาจากนะครับสมบัติในข้อที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะจัดรูปได้เป็นนะครับ แซด หนึ่ง คูณ แซด สอง คูณกับ สังยุคของ แซด หนึ่ง คูณกับสังยุคของ แซด สอง ครับส่วนนี้นะครับก็เป็นผลมาจากนะครับทฤษฎีบทหนึ่งข้อหกนะครับที่ว่าด้วยนะครับ สังยุคนะครับของ แซด หนึ่ง คูณ แซด สอง นะครับสามารถที่จะแยกได้เป็นนะครับสังยุคของ แซด หนึ่ง คูณสังยุคของ แซด สอง นะครับ และสามารถนะครับใช้สมบัติการสลับที่นะครับจัดรูปได้เป็น แซด หนึ่ง คูณสังยุคของ แซด หนึ่ง คูณกับ แซด สอง คูณกับสังยุคของ แซด สอง นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้นะครับสมบัติข้อที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ แซด หนึ่ง คูณสังยุคของ แซด หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับแล้วก็ แซด สอง คูณกับสังยุคของ แซด สอง นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ทั้งหมดยกกำลังสองครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณ แซด สอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับก็มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองคูณค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ โดยนะครับค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนใดๆนะครับย่อมมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอดังนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่านะครับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณ แซด สอง มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาพิสูจน์สมบัติในข้อที่ห้านะครับนั่นคือนะครับเราจะพิสูจน์ว่าค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวกค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง นะครับ ให้นักเรียนพิจารณานะครับ ค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง นะครับแล้วก็คูณด้วยสังยุคของ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง นะครับก็เป็นผลมาจากนะครับสมบัติในข้อที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับเราจะใช้นะครับทฤษฎีบทหนึ่งข้อที่สี่นะครับที่สามารถนะครับเขียนสังยุคของ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง นะครับได้เป็นสังยุคของ แซด หนึ่ง บวกสังยุคของ แซด สอง นะครับก็จะจัดรูปออกมาได้ดังนี้นะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็ใช้สมบัติการแจกแจงนะครับสามารถที่จะจัดรูปออกมาได้เป็นบรรทัดนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็อาศัยสมบัติในข้อที่หนึ่งที่นักเรียนได้พิสูจน์ไปนะครับ จะเห็นได้ว่า แซด หนึ่ง คูณสังยุคของ แซด หนึ่ง นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ แล้วก็ แซด สอง นะครับ คูณสังยุคของ แซด สอง นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ และสามารถนะครับใช้สมบัติการสลับที่นะครับ และก็จากทฤษฎีบทนะครับหนึ่งข้อสองนะครับ เราสามารถที่จะเขียน แซด สอง คูณสังยุคของ แซด หนึ่ง นะครับ ใหม่ได้เป็นนะครับ สังยุคของ แซด หนึ่ง คูณสังยุคของ แซด สอง นะครับ แล้วก็สังเกตว่านะครับสองจำนวนเชิงซ้อนนี้นะครับ เป็นสังยุคซึ่งกันและกันนะครับ จากนั้นนะครับก็จะอาศัยทฤษฎีบทหนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ ในการรวมนะครับสองจำนวนเชิงซ้อนนี้ได้เป็นนะครับสองเท่าของส่วนจริงนะครับของจำนวนเชิงซ้อน แซด หนึ่ง คูณสังยุคของ แซด สอง นะครับ ก็สามารถที่จะจัดรูปจากบรรทัดนี้นะครับ ออกมาได้เป็นบรรทัดนี้นะครับ เนื่องจากสำหรับจำนวนเชิงซ้อน W ใดๆนะครับ เราจะได้อสมการที่เป็นจริงก็คือ ส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อน W มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ square root ส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อน W ทั้งหมดยกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพของจำนวนเชิงซ้อน W ยกกำลังสองนะครับ ที่เป็นเช่นนี้นะครับ เนื่องจากว่าส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อนใดๆย่อมมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ square root ส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อนนั้นยกกำลังสองนะครับ ซึ่งหากเราบวกส่วนจินตภาพทั้งหมดยกกำลังสองเข้าไป ก็ยังมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับอยู่ดีนะครับ ดังนั้นนะครับอสมการตรงนี้นะครับก็จะเป็นจริงนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็สรุปได้ว่านะครับ ส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อน W นะครับ มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ค่าสมบูรณ์นะครับของจำนวนเชิงซ้อน W ครับ ดังนั้นนะครับ สอง คูณส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อน แซด หนึ่ง คูณสังยุคของ แซด สอง นะครับ ก็จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง คูณค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน แซด หนึ่ง คูณสังยุคของ แซด สอง นะครับ ซึ่งก็เป็นผลมาจากอสมการนี้นะครับ และ สอง คูณค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณสังยุคของ แซด สอง นะครับ ก็จะสามารถที่จะจัดรูปได้เป็นนะครับ สอง คูณค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณค่าสมบูรณ์ของสังยุคของ แซด สอง นะครับ และค่าสมบูรณ์ของสังยุคของ แซด สอง นะครับ ก็มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง นะครับ ดังนั้นเราก็จัดรูปได้เป็นนะครับ สอง คูณค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ว่า สอง คูณนะครับ ส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อน แซด หนึ่ง คูณสังยุคของ แซด สอง นะครับ ก็จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง คูณค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ครับ จากเมื่อสักครู่นะครับเราพิสูจน์ได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองบวก สอง คูณส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อน แซด หนึ่ง คูณสังยุคของ แซด สอง บวกค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะอาศัยอสมการด้านบนนะครับ ในการจัดรูปนะครับ สมการนี้ใหม่ได้เป็นนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง ทั้งหมดยกกำลังสองน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองบวก สอง เท่าของค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง บวกค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ยกกำลังสองครับ และเนื่องจากนะครับทางด้านขวามือของเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ มีค่าเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวกค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ดังนั้นนะครับอสมการนี้ก็สามารถเขียนใหม่ได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวกค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ทั้งหมดยกกำลังสองครับ และเนื่องจากนะครับค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนใดๆนะครับ ย่อมมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอ ดังนั้นอสมการนี้สามารถสรุปได้เป็นนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวกค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง ครับ และเราก็ได้พิสูจน์นะครับ สมบัติในข้อที่ ห้า เสร็จสิ้นแล้วครับ ตัวอย่างนะครับ จงหาค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน หนึ่ง บวก สอง ไอ คูณกับ square root สาม ลบ square root สอง ไอ นะครับ วิธีทำนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ หนึ่ง บวก สอง ไอ คูณกับ square root สาม ลบ square root สอง ไอ นะครับ นักเรียนก็อาศัยสมบัติของค่าสมบูรณ์นะครับ ค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณ แซด สอง มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณค่าสมบูรณ์ของ แซด สอง นะครับ ซึ่งนะครับในส่วนนี้จัดรูปออกมานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ หนึ่ง บวก สอง ไอ คูณกับค่าสมบูรณ์ของ square root สาม ลบ square root สอง ไอ นะครับ จากนั้นก็ดำเนินการนะครับ ใช้นิยามค่าสมบูรณ์นะครับ คิดนะครับออกมานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ square root ห้า คูณ square root ห้า นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ ห้า นะครับ ดังนั้นค่าสมบูรณ์ของ หนึ่ง บวก สอง ไอ คูณกับ square root สาม ลบ square root สอง ไอ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า ครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ จงหาค่าสมบูรณ์ของ ลบหก บวก แปด ไอ ส่วน สาม บวก สี่ ไอ นะครับ วิธีทำนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ ลบหก บวก แปด ไอ ส่วน สาม บวก สี่ ไอ มีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ลบหก บวก แปด ไอ คูณ เศษหนึ่ง ส่วน สาม บวก สี่ ไอ นะครับ และเราจะใช้สมบัตินี้นะครับ ในการจัดรูปใหม่ได้เป็นนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ ลบหก บวก แปด ไอ คูณกับค่าสมบูรณ์ของ หนึ่ง ส่วน สาม บวก สี่ ไอ ครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้สมบัตินะครับค่าสมบูรณ์ของเศษหนึ่งส่วน z นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนค่าสมบูรณ์ของ z เมื่อ z ไม่เท่ากับศูนย์นะครับสามารถจัดรูปใหม่ได้เป็นนะครับค่าสมบูรณ์ของลบหกบวก แปด ไอ คูณกับหนึ่งส่วนค่าสมบูรณ์ของสามบวก สี่ ไอ นะครับ จากนั้นนะครับก็จัดรูปต่อได้เป็นนะครับค่าสมบูรณ์ของลบหกบวก แปด ไอ ส่วนค่าสมบูรณ์ของสามบวก สี่ ไอ นะครับจากนั้นนักเรียนก็ใช้นิยามค่าสมบูรณ์ต่อนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ square root ลบหกทั้งหมดยกกำลังสองบวกแปดยกกำลังสองส่วน square root สามยกกำลังสองบวกสี่ยกกำลังสองครับซึ่งเมื่อคิดเลขออกมานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ square root หนึ่งร้อยนะครับส่วน square root ยี่สิบห้าครับซึ่งคิดเลขให้เสร็จนะครับก็จะมีค่าเท่ากับสองครับดังนั้นนะครับก็สรุปได้ว่าค่าสมบูรณ์ของลบหกบวก แปด ไอ ส่วนสามบวก สี่ ไอ ก็จะมีค่าเท่ากับสองนั่นเองนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับจงหาค่าสมบูรณ์ของ square root สองลบ i ทั้งหมดยกกำลังสี่ครับ วิธีทำนะครับค่าสมบูรณ์ของ square root สองลบ i ทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับก็จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ square root สองลบ i ทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับ square root สองลบ i ทั้งหมดยกกำลังสองครับเราก็จะแยกออกมาเป็นสองจำนวนเชิงซ้อนนะครับคูณกันจากนั้นก็อาศัยสมบัตินี้นะครับในการจัดรูปได้เป็นนะครับค่าสมบูรณ์ของ square root สองลบ i ทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับค่าสมบูรณ์ของ square root สองลบ i ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ จะใช้เทคนิคเดิมนะครับในการนะครับแยกออกมาเป็นสองจำนวนเชิงซ้อนนะครับคูณกันนะครับ จัดรูปได้ดังนี้นะครับ แล้วก็จะอาศัยสมบัตินี้นะครับอีกครั้งนะครับในการจัดรูปใหม่ได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ square root สองลบ i นะครับคูณกันทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ ซึ่งก็จัดรูปได้เป็นนะครับค่าสมบูรณ์ของ square root สองลบ i ทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับจากนั้นนักเรียนก็อาศัยนะครับนิยามของค่าสมบูรณ์นะครับในการคิดออกมานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ square root square root สองยกกำลังสองบวกลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับ คิดเลขออกมานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ square root สามทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับก็จะมีค่าเท่ากับเก้านะครับดังนั้นก็สรุปได้ว่านะครับค่าสมบูรณ์ของ square root สองลบ i ทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับก็มีค่าเท่ากับเก้านะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับจงหาค่าสมบูรณ์ของ square root สองบวก square root ห้า i ทั้งหมดยกกำลังสี่ส่วนสองลบ square root สาม i ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ วิธีทำนะครับค่าสมบูรณ์ของ square root สองบวก square root ห้า i ทั้งหมดยกกำลังสี่ส่วน สองลบ square root สาม i ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ก็จัดรูปออกมาได้ดังนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้สมบัตินี้นะครับ ในการจัดรูปนะครับใหม่ได้เป็นนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ square root สองบวก square root ห้า i ทั้งหมดยกกำลังสี่คูณกับค่าสมบูรณ์ของ หนึ่ง ส่วน สอง ลบ square root สาม i ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็จัดรูปนะครับเช็คเช่นตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ เราก็จะจัดรูปได้เป็นนะครับค่าสมบูรณ์ของ square root สองบวก square root ห้า i ทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับ คูณกับ หนึ่ง ส่วนนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ สอง ลบ square root สาม i นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็ใช้นิยามค่าสมบูรณ์นะครับในการคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้คำตอบเป็นนะครับเจ็ดนะครับ ดังนั้นนะครับค่าสมบูรณ์ของ square root สองบวก square root ห้า i ทั้งหมดยกกำลังสี่ส่วน สอง ลบ square root สาม i ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ เจ็ด ครับสำหรับสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับการเขียนกราฟของจำนวนเชิงซ้อนในระนาบเชิงซ้อนนะครับ โดยนะครับจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi นะครับ อาจแทนได้ด้วยจุด ab ในระนาบได้นะครับ เราจะเรียกแกน x นะครับว่าแกนจริงนะครับ แล้วก็เรียกแกน y ว่าแกนจินตภาพนะครับ แล้วก็เรียกระนาบนี้ว่านะครับระนาบเชิงซ้อนครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi นะครับ ก็คือจำนวนจริง square root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองครับ โดยที่ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ เราก็แทนได้ด้วยสัญลักษณ์นี้นะครับ ดังนั้นนะครับก็จะได้ว่านะครับค่าสมบูรณ์ของ a บวก bi ก็มีค่าเท่ากับ square root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองครับ และค่าสมบูรณ์ของ a บวก bi นะครับ ก็คือระยะทางนะครับ ระหว่างจุด ศูนย์ ศูนย์ และจุด ab นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้สมบัติของค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ โดยสมบัติของค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ถ้า z แซด หนึ่ง และ แซด สอง เป็นจำนวนเชิงซ้อนจะได้ว่านะครับ สมบัติทั้ง หก ข้อเหล่านี้นะครับ จะเป็นจริง และสามารถนำสมบัติทั้ง หก ข้อนี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ นักเรียนก็สามารถนำแบบฝึกหัดนะครับ ทั้งหมด สี่ ข้อเหล่านี้นะครับ ไปใช้ในการทบทวนบทเรียนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ